สวัสดีค่ะ คลินิกสุขภาพเด็กดีได้จัดทำวิดีทัศน์เพื่อให้ความรู้กับผู้ปกครองเกี่ยวกับสุขภาพของเด็กแต่ละช่วงอายุ ประกอบไปด้วยเรื่อง การเจริญเติบโต วัคซีน พัฒนาการเด็ก การป้องกันอุบัติเหตุ อาหารตามวัย และการดูแลสุขภาพช่องปากและฟันค่ะ การบันทึกน้ำหนักและส่วนสูงในกราฟการเจริญเติบโตของเด็ก เมื่อต้องชั่งน้ำหนักเด็กเล็ก คุณแม่หรือผู้เลี้ยงดู ต้องถอดเสื้อผ้าและแพมเพิร์สออกก่อนดังรูป เพื่อให้ได้น้ำหนักที่แท้จริง ส่วนการวัดความยาวต้องประคองศีรษะแนบชิดกับขอบเครื่องวัด เจ้าหน้าที่จะเหยียดขาให้ตึง ก็จะได้ความยาวที่ถูกต้องนะคะ รวมทั้งการวัดความยาวรอบศีรษะ เทียบกับความยาวรอบอกในทุกครั้งที่เด็กมาพบแพทย์ ตามอายุที่กำหนด ข้อมูลดังกล่าวจะสะท้อนถึงการเจริญเติบโตในปัจจุบัน เมื่อจุดน้ำหนักและความยาวหรือความสูงของเด็กลงในกราฟแล้ว ก็จะแปลผลตามกราฟการเจริญเติบโตว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เท่าไหร่ เหมาะสมหรือไม่ โดยการเจริญเติบโตที่เหมาะสม กราฟที่จุดได้ของเด็กจะตกอยู่ในช่วงเปอร์เซ็นไทล์ที่ ยี่สิบห้า ถึงเปอร์เซ็นไทล์ที่ เจ็ดสิบห้า จะถือว่าน้ำหนักสมส่วน กรณีตัวอย่าง เด็กหญิงอายุ เก้า เดือน มีน้ำหนัก แปด กิโลกรัม และความสูง เจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร ใช้กราฟการเจริญเติบโตน้ำหนักและความยาวหรือส่วนสูงตามอายุ ข้อ หนึ่ง ให้ลากเส้นแนวตั้งที่อายุ เก้า เดือนขึ้นไปติดกับแนวนอนที่น้ำหนัก แปด กิโลกรัม จะได้จุดตัดระหว่างอายุกับน้ำหนัก หนึ่ง จุด จะถือว่าน้ำหนักตามเกณฑ์อายุสมส่วน ข้อ สอง ให้ลากเส้นแนวตั้งที่อายุ เก้า เดือน ขึ้นไปติดกับความสูงที่ เจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร จะได้จุดตัดระหว่างอายุกับความสูง หนึ่ง จุด จะถือว่าส่วนสูงตามเกณฑ์อายุสมส่วน ข้อ สาม ใช้กราฟการเจริญเติบโตน้ำหนักตามความยาว ให้ลากเส้นแนวตั้งที่ความสูง เจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร ขึ้นไปติดกับแนวนอนที่น้ำหนัก แปด กิโลกรัม จะได้จุดตัดระหว่างส่วนสูงกับน้ำหนัก หนึ่ง จุด จะถือว่าน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงสมส่วน ต่อไปจะแนะนำเรื่องวัคซีนในเด็กนะคะ วัคซีนคือสารชนิดหนึ่งที่รับประทาน หรือฉีดเข้าร่างกายเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรคต่างๆ มีทั้งวัคซีนพื้นฐานและวัคซีนทางเลือกค่ะ อายุ สิบแปด เดือน วัคซีนคอตีบไอกรนบาดทะยักโปลิโอแบบหยอดครั้งที่สี่ ส่วนวัคซีนทางเลือก อาจไม่มีไข้หรือมีแค่ไข้ต่ำๆนะคะ และวัคซีนตับอักเสบเอเข็มที่สองค่ะ อาการข้างเคียงจากวัคซีนที่พบบ่อยและการดูแลเบื้องต้น ให้ผู้ปกครองสังเกตอาการผิดปกติหลังให้วัคซีนอย่างใกล้ชิด สามสิบ นาที หากพบอาการผิดปกติให้รีบบอกเจ้าหน้าที่ทันที อาการข้างเคียงที่หนึ่ง มีไข้สูง อาจมีไข้มากกว่า สามสิบเก้า องศา ไข้มักเกิดขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง วันหลังได้รับวัคซีน อาจมีอาการซึม เบื่ออาหาร ร้องกวน อาเจียน ให้เช็ดตัวลดไข้พร้อมกับให้ยาลดไข้ทันที ให้เด็กดื่มน้ำมากๆ ดื่มนมมากๆ หากมีไข้สูงมากกว่า สอง วัน ให้พามาโรงพยาบาลทันที การเช็ดตัวลดไข้ ใช้ผ้าเช็ดตัวชุบน้ำบิดหมาดๆ เริ่มเช็ดตั้งแต่ใบหน้า ลำตัว แขนขา และด้านหลัง โดยเช็ดลูบย้อนรูขุมขนไปทางด้านหัวใจ และวางผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆ ที่หน้าผาก ซอกคอ และตามข้อพับต่างๆ ดังภาพ หลังเช็ดตัวเสร็จแล้ว ยี่สิบ นาที วัดอุณหภูมิซ้ำอีกครั้ง ถ้ายังมีไข้ให้เช็ดตัวซ้ำค่ะ ผลข้างเคียงที่สอง อาการปวดบวมแดงร้อน อาจมีเลือดออกซึมเล็กน้อยบริเวณที่ฉีดวัคซีน อาการปวดบวมแดงร้อนมักเกิดขึ้นภายใน ห้า วัน ไม่แนะนำให้สัมผัสกดแรง นวดคลึง หรือใช้ยาทาบริเวณที่ฉีดวัคซีน หากมีอาการปวดบวมแดงร้อนมาก สามารถประคบเย็นเพื่อลดอาการปวดหรือรับประทานยาแก้ปวดได้ อาการข้างเคียงที่สาม มีผื่นแพ้ขึ้นตามตัว วัคซีนอาจทำให้มีผื่นแพ้และหายเองได้ แต่ถ้ามีผื่นแพ้เพิ่มมากขึ้น ร่วมกับมีอาการหอบเหนื่อย ให้พามาโรงพยาบาลทันที
เรามาดูเรื่องพัฒนาการในช่วงอายุ สิบห้าถึงสิบแปด เดือนนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเป็นวัยช่างพูดช่างคุยค่ะ เริ่มเดินเองและมีความมั่นใจมากขึ้น อ๋อ หนังสือเล่มนี้ยังคงเน้นให้ใช้อย่างต่อเนื่อง และนำมาทุกครั้งที่มาพบแพทย์นะคะ ช่วงอายุของลูกเราประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด เดือน ให้เปิดไปหน้าที่ ยี่สิบหก และเริ่มที่ข้อ สี่ สิบ ได้เลยค่ะ เมื่อประเมินพัฒนาการแต่ละด้านเสร็จแล้ว ให้มาลงข้อมูลในหน้า เจ็ดสิบแปด เพื่อเป็นการสรุปนะคะ วัยนี้ค่ะ เป็นวัยที่ควรจะก้าวเดินได้โดยที่ไม่ต้องมีใครช่วยพยุงแล้วนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะเริ่มวิ่งระยะสั้นๆได้แล้ว คือเดินแล้วก็เดินเร็วขึ้น ตึ๊ดๆๆนะคะ แล้วก็เริ่มมีการปีนป่ายค่ะ เด็กจะสนใจพื้นผิวและลักษณะสิ่งของแปลกใหม่ เช่น เอ่อ เด็กๆมักจะชอบและอยากนอนกอดผ้านุ่มๆ ลื่นๆ ตุ๊กตาขนสัตว์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็เปิดโอกาสให้เขาได้เรียนรู้ และก็ดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดค่ะ วัยนี้การใช้มือจะเริ่มหยิบจับสิ่งของและชอบเล่นของเล่นที่มีเสียง หรือชอบทำให้เกิดเสียงจากสิ่งที่เล่นอยู่ จึงมักจะพบว่าเด็กวัยนี้เนี่ยชอบโยนหรือปาของเล่น เราก็เปิดโอกาสให้เขาได้ทดลองและเรียนรู้ผลของการโยน เป็นการส่งเสริมพัฒนาการการเรียนรู้อย่างหนึ่งค่ะ วัยนี้จะชอบเลียนแบบการขีดเขียน แต่ยังยังใช้มือกำสีอยู่นะคะ เราก็เปิดโอกาสให้เขาได้ขีดเขียนค่ะ โดยจัดพื้นที่เอาไว้ให้เขามีกระดาษวาดเขียนแผ่นใหญ่ๆสักหน่อย เพื่อให้เขาละเลงได้อย่างเต็มที่นะคะ เพราะเขายังคุมกล้ามเนื้อมือได้ไม่ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ สี หรือใช้สีที่เขียนที่พื้นแล้วล้างออกง่ายนะคะ ของเล่นอื่นๆที่อาจจะช่วยกระตุ้นพัฒนาการ การใช้สายตาประสานกับมือ เช่น ตัวต่อแบบชิ้นเดียวที่มีรูปทรงง่ายๆ ซึ่งสามารถช่วยให้เด็กรู้จักสังเกตขนาดและรูปทรงได้อีกด้วย ถ้วยที่มีขนาดต่างๆกันนะคะ เอามาเรียง เอามาต่อเป็นชั้นๆนะคะ ห่วงที่มีหลายขนาดให้เด็กเรียงลงไปในหลักนะคะ การอ่านนิทานยังคงมีความสำคัญค่ะ เพื่อช่วยเพิ่มทักษะทางด้านภาษานะคะ เน้นเป็นนิทานภาพชัด สีสดใส ทนทาน เนื่องจากวัยนี้ค่ะ ความสนใจของเขาก็ยังไม่นาน การอ่านนิทานจะเป็นรูปภาพ หรือพูดในสิ่งที่เด็กกำลังชี้อยู่นะคะ เด็กวัยนี้จะช่างพูดช่างคุยค่ะ จะพูดเป็นคำๆซ้ำๆ เช่น มัมมัม น้ำ ไปไป มามา ซึ่งเป็นคำที่ลูกเข้าใจความหมายและพอจะสื่อสารเป็นภาษาได้บ้างแล้ว แต่อย่าเพิ่งสอนคำยากๆให้นะคะ การพูดคุยกับเด็กเป็นประจำสม่ำเสมอในเรื่องทั่วๆไป สิ่งแวดล้อมต่างๆ เป็นสิ่งที่สามารถส่งเสริมพัฒนาการทางด้านภาษาได้เป็นอย่างดีค่ะ นิทานหรือบัตรภาพยังคงเป็นสื่อการเรียนรู้ที่มีประโยชน์และหาได้ไม่ยาก ซึ่งการอ่านนิทานกับคุณพ่อคุณแม่นอกจากจะช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางภาษาแล้ว ยังเป็นการใช้เวลาคุณภาพร่วมกับเด็กอีกด้วย เด็กวัยนี้จะเลียนแบบงานบ้านง่ายๆ คุณพ่อคุณแม่อาจจะจัดชุดอุปกรณ์แยกให้เขาทำควบคู่ไปกับการที่เราทำงานบ้านนะคะ อย่างเช่น คุณแม่กวาดบ้าน คุณแม่ก็มีไม้กวาดอันเล็กๆ เพื่อให้เขากวาดไปตามเราค่ะ เด็กสามารถถือแก้วน้ำดื่มได้เองโดยไม่หกนะคะ และใช้ช้อนตักอาหารได้ หกเล็กน้อยแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ส่งเสริมให้เขาช่วยเหลือตนเองให้ได้มากที่สุด คอยเป็นกำลังใจและช่วยเหลือห่างๆค่ะ ของเล่นส่งเสริมพัฒนาการนะคะ ก็จะมีตามภาพเลย ลูกบอลหนังสือ ของเล่นลากจูง ของเล่นเล่นสมมุตินะคะ แต่ว่าของเล่นที่ดีที่สุดก็ยังคงเป็นผู้เลี้ยงดูค่ะ ของเล่นไม่สำคัญเท่าคนเล่นด้วยนะคะ จากราชวิทยาลัยกุมารแพทย์บอกไว้ว่าเด็กวัยตั้งแต่แรกเกิดจนถึง สอง ปี ห้ามดูจอเลย เพราะอาจจะทำให้เด็กมีพัฒนาการล่าช้า โดยเฉพาะด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและด้านภาษา ซึ่งจะมีผลต่อสติปัญญาของเขาโดยตรง เพราะสื่อเป็นสื่อทางเดียวและเด็กไม่สามารถใช้ร่างกายให้เกิดประโยชน์ ถึงแม้การดูจอจะทำให้เด็กนิ่ง แต่จริงๆแล้วจอเป็นภาพเคลื่อนไหวตลอดเวลา ทำให้สมองทำงานตลอดแม้ร่างกายจะนิ่ง เมื่อเด็กออกจากจอแล้วความทนทานต่อการรอคอยก็จะน้อยลงไปด้วยค่ะ
สำหรับความปลอดภัยของเด็กวัย สิบห้าถึงสิบแปด เดือนมีดังต่อไปนี้ค่ะ ของใช้ของเด็ก เช่น ภาชนะใส่อาหาร หากเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากพลาสติก เช่น ขวดนม ถ้วยชามช้อนอะไรต่างๆ ควรเลือกที่มีสัญลักษณ์คำว่า บี พี เอ Free ค่ะ หมายถึงผลิตภัณฑ์นั้นไม่มีส่วนประกอบของสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อเด็ก ของเล่นเด็กค่ะ วิธีการเลือก หนึ่ง ให้เลือกของเล่นที่มีการรับรองมาตรฐานความปลอดภัย เช่น มีเครื่องหมายมอกสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ สอง ไม่เล่นของเล่นชิ้นเล็ก หรือของเล่นที่มีปลายด้ามเรียวยาว เพราะอาจทำให้เด็กสำลักติดคอได้ สาม ไม่เล่นของเล่นที่มีสายเชือกยาว เพราะอาจพันรัดคอเด็ก สี่ ไม่เล่นของเล่นสีสันฉูดฉาด เพราะอาจมีสารตะกั่วที่เป็นพิษค่ะ ความเสี่ยงในบ้านที่ต้องระวังสำหรับเด็กวัยนี้นะคะ เช่น หนึ่ง ห้องครัว ห้องครัวเนี่ยถือเป็นจุดอันตรายสำหรับเด็กวัยนี้นะคะ ควรมีประตูกั้นไม่ให้เด็กเข้าถึงได้ง่าย สอง เก็บยาและสารเคมีต่างๆให้พ้นจากมือเด็ก สาม สิ่งของที่มีสายเช่น สายผ้าม่านนะคะ ต้องเก็บให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันการรัดคอเด็ก สี่ ไม่ให้เด็กเข้าถึงแหล่งน้ำได้ง่าย เพราะอาจจะจมน้ำเสียชีวิตได้ ห้า ปลั๊กไฟควรอยู่สูงจากพื้นประมาณเมตรครึ่ง หรือปลั๊กถ้าหากปลั๊กไฟอยู่ต่ำก็จะต้องมีอุปกรณ์ปิดปลั๊กไฟเพื่อป้องกันเด็กเอานิ้วแหย่รูปลั๊ก และให้ระวังเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด อย่าให้เด็กเล่นเป็นอันขาดนะคะ หก โต๊ะวางทีวี ตู้ชั้นวางของต่างๆ ต้องมั่นคงไม่ล้มง่าย และควรหาอุปกรณ์ยึดติดกับกำแพงเพื่อป้องกันการล้มมาทับเด็ก ในเรื่องของการตกจากที่สูงนะคะ หนึ่ง ซี่ราวบันได ราวระเบียงแต่ละซี่ไม่ควรห่างเกิน เก้า เซนติเมตรนะคะ เพื่อป้องกันเด็กลอดตกลงมานะคะ และ สอง ให้ติดตั้งประตูกั้นบันไดทั้งทางขึ้นและทางลง และมีกลอนล็อกประตูไว้เสมอนะคะ การนั่งจักรยานค่ะ เด็กวัยนี้เริ่มพานั่งจักรยานได้แล้ว คำแนะนำคือ เด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปีเนี่ยควรใช้ที่นั่งจักรยานที่มีเข็มขัดรัดเด็กติดกับที่นั่ง เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กตกจากรถ และมีที่วางเท้าเพื่อป้องกันเท้าเข้าซี่ล้อค่ะ ในเรื่องของการเดินทางนะคะ คำแนะนำคือ หนึ่ง ให้ใช้ที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็ก โดยติดตั้งบนที่นั่งด้านหลังและหันหน้าไปทางด้านหลังรถ สอง ไม่ทิ้งเด็กไว้ในรถตามลำพัง เพราะความร้อนในรถจะทำให้เด็กเสียชีวิตได้ สาม เด็กวัยนี้ไม่ควรอุ้มโดยสารรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
อาหารตามวัยสำหรับเด็ก หนึ่ง ปีจนถึงเด็กอายุ สาม ปีนะคะ ข้อแนะนำในการให้อาหารตามวัยก็คือ สมวัย พอเพียง ปลอดภัย เหมาะกับความหิวความอิ่มและพัฒนาการตามวัยค่ะ อาหารที่ปลอดภัยนะคะ สำคัญต่อสุขภาพเด็กทุกช่วงวัยเลย ดังนั้นเราจะต้องเตรียมอาหารอย่างถูกหลักอนามัย ล้างมือให้สะอาด อุปกรณ์ทุกครั้งจะต้องล้าง แล้วก็ลวกน้ำร้อนทุกครั้งค่ะ เอ่อ เลือกอาหารที่มีตามท้องถิ่นตามฤดูกาล แล้วก็ล้างให้สะอาด เพื่อลดการสะสมของสารเคมีค่ะ และทุกครั้งก่อนทานอาหารอย่าลืมล้างมือให้ลูกน้อยและคนดูแลทุกครั้งค่ะ สำหรับในวัยเด็กอายุ หนึ่ง ปีจนถึง สาม ปีนะคะ ตอนนี้อาหารหลักนะคะจะเป็นอาหารตามวัยแล้วไม่ใช่นมนะคะ ดังนั้นสามารถทานอาหารได้ สาม มื้อเลยนะคะ เน้นอาหารที่หลากหลาย มีคุณค่าครบทางโภชนาการครบทั้ง ห้า หมู่ แล้วก็เสริมนมกล่องรสจืดนะคะ วันละ สองถึงสาม กล่องค่ะ เลือกอาหารที่มีคุณภาพนะคะ นี่เป็นตัวอย่างในการ เอ่อ อาหารตามวัยสำหรับวัยอายุ หนึ่งถึงสาม ขวบนะคะ มีข้าวกล้องหรือว่าข้าวสวยหุงนิ่มๆ มื้อละ หนึ่งถึงหนึ่ง ทัพพีครึ่งนะคะ มีผักใบเขียวมื้อละ หนึ่ง ทัพพี มีเนื้อสัตว์ต่างๆ หนึ่ง ช้อนกินข้าวสลับกับไข่หรือว่าอาหารทะเลค่ะ แล้วก็มีผลไม้สด หกถึงแปด ชิ้นคำ แล้วก็เสริมนมจืดวันละ สองถึงสาม กล่องค่ะ แนวทางการจัดอาหารสำหรับเด็กในวัยนี้นะคะ เอ่อ ต้องเน้นอาหารที่มีสีสันหน้าตาสดใสนะคะ เปลี่ยนรูปร่างไปบ้างนะคะ ส่งเสริมให้น้องสามารถทานผักได้นะคะ เป็น เอ่อ อาหารที่มีหลากหลายรูปแบบ มีโอกาสให้เด็กเลือกทานอาหารได้เองนะคะ เอ่อ ไม่ให้อาหารว่างก่อนมื้ออาหารนะคะ เพราะว่าจะทำให้เด็กไม่หิวได้ค่ะ จัดอาหารให้ตรงเวลา ถ้าเด็กกำลังเล่นสนุกอยู่นะคะ จะต้องบอกล่วงหน้าว่าอีก ยี่สิบ นาทีจะถึงเวลาทานอาหารแล้ว ไม่ใช่ว่าหยุดทันทีนะคะ กำหนดเวลาในการรับประทานอาหารของลูกน้อยนะคะ อยู่ที่ไม่ควรเกิน ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต่อมื้อค่ะ แล้วก็จัดบรรยากาศในการรับประทานอาหารให้มีความสุขนะคะ ให้กินร่วมกับผู้ใหญ่หรือว่ารับประทานอาหารให้ร่วมกับพ่อแม่นะคะ แล้วก็ส่งเสริมให้เด็กสามารถรับประทานอาหารเองได้ค่ะ ถ้าเมื่อไหร่นะคะ ที่เด็กเริ่ม เอ่อ ปฏิเสธในการรับประทานอาหารนะคะ ให้ปรับเปลี่ยนวิธีการจัดอาหารอย่างเช่น จากการต้มการตุ๋นนะคะ เป็นการผัดการทอดได้นะคะ ลดสิ่งล่อตาล่อใจในการรับประทานอาหารอย่างเช่นดูทีวี ดูโทรทัศน์ หรือว่าดูหน้าจอต่างๆค่ะ แล้วก็ไม่ควรรับประทานไปเล่นไปนะคะ ควรฝึกให้เด็กนั่งทานที่โต๊ะกินข้าวค่ะ สำหรับตัวอย่างในการ เอ่อ อาหารของน้องวัย หนึ่ง ขวบจนถึง สาม ขวบปีนะคะ เห็นไหมคะ ว่าเราสามารถเปลี่ยนรูปร่างไปเรื่อยๆ เพื่อส่งเสริมให้น้องเนี่ยอยากมีความรับประทานได้ยิ่งขึ้นค่ะ หลักการเลือกอาอาหารว่างสำหรับวัยหนึ่งขวบจนถึงสามขวบนะคะ หลีกเลี่ยงขนมที่หวานจัดอย่างเช่นนมรสหวาน นมรสเปรี้ยว น้ำอัดลมนะคะ หลีกเลี่ยงอาหารที่มันจัดเค็มจัดๆอย่างเช่นขนมกรุบกรอบต่างๆนะคะ เพราะว่าถ้าน้องทานเยอะเนี่ยจะทำให้น้องเนี่ยอ้วนได้นะคะ หรือว่าได้รับปริมาณโซเดียมมากเกินไปค่ะ ตัวอย่างอาหารว่างสำหรับในวัยหนึ่งขวบจนถึงสามขวบนะคะ เป็นผลไม้สีสดหน้าตาสดใสนะคะ เปลี่ยนรูปร่างไปได้นะคะ เป็นโยเกิร์ตหรือว่าผลไม้แช่แข็ง แซนด์วิชต่างๆ หรือว่าไอศครีมเชอร์เบต คุกกี้ธัญพืชค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นขนมไทยนะคะ เป็นข้าวต้มมัด ถั่วแปบ ขนมกล้วยนะคะ ถั่วเขียวต้มน้ำตาลนะคะ อาหารอันตรายที่อาจจะติดคอลูกได้ คุณแม่จะต้องระวังอย่างเช่น อาหารที่มีชิ้นใหญ่กว่าถั่วลันเตานะคะ ให้หั่นเป็นเต๋าๆ หรือว่าอาหารที่มีชิ้นเล็กหรือว่าแข็ง เช่นลูกอม ถั่วเปลือกแข็ง ข้าวโพดคั่วนะคะ อาหารที่นุ่มหรือว่าหนึบอย่างเช่นหมากฝรั่ง มัชเมลโล่ หรือว่าเยลลี่นะคะ แล้วก็ไม่ควรให้ปล่อยให้ลูกเนี่ยกินไปเดินไปนะคะ ควรให้รับประทานอยู่เป็นที่หรือว่าไม่ควรรับประทานในรถค่ะ เพราะว่าจะทำให้อาหารติดคอน้องได้ค่ะ
การดูแลสุขภาพช่องปากและฟัน ช่วงอายุ สิบห้าถึงสิบแปด เดือน ช่วงอายุ สิบห้าถึงสิบแปด เดือน เด็กๆมีฟันน้ำนมหลายซี่มากขึ้น ถ้าอายุช่วงนี้ฟันยังไม่ขึ้น ผู้ปกครองควรพาลูกไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาความผิดปกตินะคะ การส่งเสริมสุขภาพช่องปากและฟันที่ดี ในวัยนี้เด็กๆควรเลิกขวดนมและดื่มนมจากแก้วหรือจากกล่องนมได้เองค่ะ ในการแปรงฟัน ผู้ปกครองยังคงเลือกขนาดแปรงสีฟันอย่างเหมาะสมกับช่องปากของเด็ก สำหรับยาสีฟัน ยังคงเลือกยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม และไม่มีส่วนประกอบของน้ำตาล ปริมาณที่ใช้แค่แตะขนแปรงพอเปียกดังรูปค่ะ การจัดท่าในการแปรงฟัน ผู้ปกครองนั่งที่พื้น ให้ลูกนอนหงายหนุนตัก ถ้าลูกดิ้นให้ใช้ขาของผู้ปกครองควบคุมแขนขาของลูกไว้ ท่านี้เป็นท่าที่ทันตแพทย์แนะนำ เนื่องจากจะทำให้เห็นฟันของลูกชัดเจน และง่ายต่อการทำความสะอาด เรามาดูวิธีแปรงฟันกันค่ะ
การแปรงฟันในเด็กวัยนี้จะเริ่มแปรงจากด้านแก้มของฟันหลังซ้ายบนก่อน แล้วแปรงฟันหน้าบนด้านริมฝีปาก ฟันหลังบนขวาด้านแก้ม ฟันล่างขวาด้านแก้ม ฟันหน้าล่างด้านริมฝีปาก ฟันล่างซ้ายด้านแก้ม ฟันหลังบนซ้ายด้านเพดาน ฟันหน้าบนด้านเพดาน ฟันหลังบนขวาด้านเพดาน ฟันหลังล่างขวาด้านลิ้น ฟันหน้าล่างด้านลิ้น ฟันหลังล่างซ้ายด้านลิ้น แปรงฟันด้านบดเคี้ยวของฟันหลังบนและล่าง ตามด้วยการแปรงลิ้น เช็ดฟองยาสีฟันออกเป็นระยะระยะเพื่อเด็กจะได้ไม่กลืนยาสีฟัน เมื่อแปรงเสร็จ เช็ดฟองยาสีฟันออกอีกครั้ง แปรงอย่างน้อยวันละสองครั้ง เช้าและก่อนนอน บางครั้งการแปรงฟันอาจไม่ใช่กิจกรรมสุดโปรดของเจ้าตัวเล็ก คุณพ่อคุณแม่ต้องไม่ท้อและไม่เบื่อไปก่อนนะครับ เราต้องมีเทคนิคกันเล็กน้อย เช่น ถ้าอยู่คนเดียวควรใช้ขาโอบลูกไว้เพื่อป้องกันลูกดิ้นไปมา ถ้ามีคนช่วยก็ให้จับขาไว้ โดยการสวมขาเจ้าตัวเล็กไว้รอบเอวในลักษณะนี้ครับ หรือการมีอุปกรณ์ช่วย เช่น ชุดแปรงฟันที่พันรอบตัวลูกน้อยแสนซนเอาไว้ แต่บางทีตุ๊กตาตัวโปรด หรือของเล่นน่ารักน่ารักก็เพียงพอแล้วสำหรับความร่วมมือในปฏิบัติการดูแลฟันน้ำนมในครั้งนี้ ที่สำคัญน้ำเสียงและคำชื่นชมก็จำเป็นนะครับ เพราะถือเป็นแรงเสริมที่ดี และสร้างกำลังใจให้กับเจ้าตัวเล็กยังไงล่ะครับ การตรวจว่าฟันที่แปรงแล้วสะอาดหรือไม่ทำได้โดยการตรวจคราบจุลินทรีย์ครับ คราบนี้จะมีลักษณะเป็นคราบเหนียวสีเหลือง ผิวขรุขระ สามารถขูดออกได้ โดยใช้หลอดปลายตัดเฉียงที่ไม่คม ขูดบริเวณคอฟันใกล้เหงือก จะเห็นเป็นก้อนสีเหลืองที่ปลายหลอด บ่อยครั้งที่จะพบรอยขาวขุ่น ซึ่งเป็นรอยผุระยะเริ่มแรกใต้คราบเชื้อโรคนี้ หากคุณพ่อคุณแม่ทำได้ตามนี้ รับรองว่าลูกน้อยจะมีสุขภาพฟันที่แข็งแรง เพราะ
ลูกรักฟันดี เริ่มที่ชิ้นแรก
ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ช่วยดูแลช่องปากให้ลูกๆค่ะ